ใครดูฉันนี่ ก็ดู ลูกดองเว้ยลูกเบ้อ ไปเวียนกัน กัง กังรถ กังไปยัง กัน ไปเลยดูเลย ไปยังมันอยู่นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยรอ บอก นี่กินนี่อ๋อหกอ๋อ
เอา ตุด
กินได้ กินเลย
ได้กี่มันแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
ถือเลยเอาแล้วไม่ต้อง ถือเอง
ทำปลือเวลาไปห้าต้องไปเล่ต้นเล่เป็นปลือเล่
และตอนมัน บ่ไปละห้าตอนมันพบแล้วก็ พุดมันลูกหูดิน แต่ จบ
อ๋อ
พุดเป็นบ่อ
นี่ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ๋อ นี่ก็เดือมัน ตกล็อก
มันได้จบกิน
มันชมชอบกิน
มันโชว์มือ
เออมันชมมันย่อย มันนุ่มมันชม
อ๋อมันเหมือนนุ่มมือ
เออมันนุ่ม
อ๋อ